สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกๆคนนะคะ เรียนออนไลน์ by คุณครูวินะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สิบหก แล้วนะคะ เรื่องที่ สิบหก ก็จะเป็นเรื่องของสมบัติของของแข็งนั่นเองค่ะ ซึ่งสมบัติของของแข็งมีสมบัติหลายคุณสมบัติด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการมีมวลและปริมาตรนั่นเอง ดังนั้นวิธีการหามวลและปริมาตรนะคะ เราจะมีวิธีการหาอย่างไร เดี๋ยววันนี้ครูวิก็จะมาให้ความรู้กับนักเรียนทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
หน่วยที่ห้า สสารรอบตัวเราเรื่องที่สิบหก สมบัติของของแข็งนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะสถานะของของแข็งเนี่ยจะเห็นได้ว่านะคะสมบัติของมันก็คือมีมวลต้องการที่อยู่สัมผัสได้นะคะสองก็มีรูปร่างและปริมาตรคงที่นะคะและมีอนุภาพยึดติดกันอย่างหนาแน่นเรียงตัวชิดกันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะอ่ามีอะไรบ้างนะอย่างที่ครูยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นนะคะโคมไฟหนังสือกระดาษหรือว่าโทรทัศน์นั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูค่ะของแข็งนิยามของมันคือมีมวลนะคะมีรูปร่างและปริมาตรคงที่ทีนี้เขาจะหาได้ยังไงว่ามีมวลมันเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวครูจะให้ความหมายคำว่ามีมวลและปริมาตรให้นักเรียนเห็นค่ะค่ะสมบัติที่เป็นของแข็งนะคะก็อย่างที่ว่าอันดับแรกก็คือมีมวลนั่นเองทีนี้เรามาดูกันว่ามวลของวัตถุหรือ mass ก็คือปริมาณเนื้อสารที่มีอยู่ในวัตถุนั้นๆนั่นเองค่ะค่ะซึ่งมวลนะคะจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เค จี นะคะหรือว่าเป็นกรัมก็คือ G ตัวเล็กนะคะซึ่งเครื่องมือวัดนั่นก็คือเครื่องชั่งต่างๆนั่นเองค่ะอันนี้คือเครื่องชั่งนะคะหรือแม้กระทั่งเครื่องชั่งที่นักเรียนเห็นในตามท้องตลาดหรือว่าเครื่องชั่งดิจิตอลอย่างนี้ก็สามารถวัดมวลของสารได้นั่นเองค่ะต่อไปก็คือปริมาตรหรือวอลลุ่มนะคะก็คือความจุของวัตถุนะคะว่าวัตถุชนิดหนึ่งจะมีความจุเนี่ยเท่าไหร่ซึ่งนะคะมีหน่วยอาจจะเป็นลูกบาศก์เมตรหรือลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้นะคะซึ่งเครื่องมือวัดที่ใช้ก็จะเป็นพวกอ่าถ้วยยูเรกานะคะแล้วก็เอาสารที่ได้นะคะไปเทใส่ในกระบอกตวงเราก็จะสามารถทราบได้ว่าวัตถุชนิดนั้นนะคะจะมีนะคะปริมาตรเท่าไหร่นั่นเองค่ะนะคะอย่างเช่นนี่คือถ้วยยูเรกานั่นเองค่ะนักเรียนเห็นไหมคะนี่คือลักษณะของถ้วยยูเรกานะคะซึ่งถ้านักเรียนอยากวัดก้อนหินหนูก็เอาก้อนหินเนี่ยนะคะหย่อนลงไปในถ้วยยูเรกานะคะจากนั้นเป็นไงน้ำที่อยู่ข้างในถ้วยยูเรกาก็จะหล่นนะคะก็จะ เกินในส่วนที่มันเกินนะคะ มันก็จะหยดลงมานะคะ แล้วเอาภาชนะมารองรับ จากนั้นทำไงคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็เอาไปใส่ในอะไรคะ ใส่ในถ้วยตวงหรือกระบอกตวงนั่นเองค่ะ นักเรียนก็จะทราบว่า เอ๊ะ ไอ้ก้อนหินชนิดนี้นะคะ จะมีปริมาตรเท่าไหร่นั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้การหามวลของวัตถุอย่างที่ครูบอกว่ามวลของวัตถุหมายถึงปริมาณอนุภาคของเนื้อสารที่อยู่ในวัตถุนั้น ซึ่งจะมีค่าคงที่เสมอ มวลจะมีหน่วยเป็นอะไรนะคะ กิโลกรัมและกรัมนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเอาไปชั่งวิธีง่ายๆก็คือหนึ่งเลยเตรียมอุปกรณ์ อย่างเช่น นักเรียนอยากรู้ว่ามวลของแอปเปิลมีเท่าไหร่ นักเรียนก็เอาแอปเปิลมาชั่งนะคะ จากนั้นหนูก็จดไปนะ อย่างเช่นแอปเปิลนี้น้ำหนัก ห้าสิบ กรัม อย่างนี้ นี่คือมวลของแอปเปิลนั่นเองค่ะ อ่า ที่ครูบอกแล้วนะคะว่าเครื่องมือวัดมวลนะคะ หรือน้ำหนักเนี่ย เราจะใช้พวกเครื่องชั่งน้ำหนัก หรือเครื่องชั่งสปริงก็ได้ค่ะ ค่ะ สำหรับการหาปริมาตรของของแข็งนั่นเองนะคะ จะมีสองวิธีดังนี้ค่ะ วิธีแรกในกรณีที่วัตถุมีรูปทรงเลขาคณิตนั่นเอง นักเรียนคงได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์มาแล้วนะคะว่าถ้าเป็นรูปทรงเลขาคณิตเราจะหาปริมาตรของของแข็งได้โดยใช้สูตรอย่างนี้นะคะ ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนมาสองอันนะคะ อย่างเช่นถ้าปริมาตรรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูง ทีนี้มาดูค่ะ ถ้าเป็นปริมาตรรูปนะคะ สี่เหลี่ยมลูกหมาก เราก็จะใช้ด้านคูณด้านคูณด้านไปเลยนะคะ ซึ่งนี่คือวิธีการหาในแบบรูปที่เป็นรูปทรงเลขาคณิตเอง แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าหนูต้องการดูว่าอ่ะก้อนหินชนิดนี้มีปริมาตรเท่าไหร่ นักเรียนก็จะไม่สามารถใช้สูตรนี้ได้ใช่ไหมคะ เพราะมันวัดไม่ได้ ดังนั้นมันเลยมีวิธีที่สองก็คือในกรณีที่วัตถุไม่เป็นรูปทรงเลขาคณิต ดังนั้นนะคะ เราจะใช้วิธีโดยนำวัตถุชนิดนั้นนะคะ ไปแทนที่ในน้ำในถ้วยยูเรกาที่ครูพูดตั้งแต่ต้นให้นักเรียนดู แล้วตวงหาปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมานะคะ ว่าจะมีค่าปริมาตรนั้นเท่าไหร่ ซึ่งเป็นไปตามกฎของอะคิมิดิสนะคะ ซึ่งเขาเป็นคนคิดค้นหลักการนี้นั่นเองค่ะ อ่าทีนี้การหาปริมาตรของของแข็งนะคะอ่าในกรณีที่ อ่าเป็นรูปทรงเรขาคณิตอ่ารูปแรกเลย อันนี้ให้ทายว่าเป็นอะไร อันนี้ก็จะเป็นปริมาตรรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นนักเรียนต้องใช้สูตรที่นี้หรือนี้คะ อ้าวคิดค่ะ ใช้วิธีอันแรกหรืออันที่สอง ต้องใช้วิธีอันแรกค่ะ ซึ่งอันแรกให้นักเรียนเขียนไปเลยค่ะวิธีการคิดนะคะ ก็คือกว้างนะคะ การหาปริมาตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ ซึ่งกว้างก็คือเท่าไหร่คะ สาม ยาวคือห้านะคะ และสูงก็คือสองเซน ดังนั้นให้นักเรียนเอาสามคูณห้าคูณสองอ่ะลองคิดช่วยกันค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกลองคูณค่ะ สาม ห้าเป็น สิบห้า สิบห้าคูณสองได้ สามสิบนั่นเอง ดังนั้นปริมาตรนะคะของรูปแรกอันนี้ก็จะได้ สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ อันนี้ครูให้ นะคะ ตัวเลขง่ายๆ ไม่น่าจะยากเนาะ นักเรียนคงรู้วิธีการคูณแล้วนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนคนเก่งของครูสามารถคูณได้นะคะ อ้าว ที่มาดูอันที่สอง อ่า จะเห็นว่าด้านแต่ละด้านเนี่ยมันเท่ากัน นะคะ ดังนั้นนะคะ ให้เอา สูตรอันที่สองคือด้านคูณด้านและคูณด้านนะคะ ซึ่งวิธีการหาปริมาตรก็คือด้านคูณด้านและคูณด้านนะคะ ดังนั้นเอาตัวเลขทั้งสามอันนี้มา คูณกันนั่นเอง สองคูณสองเป็น สี่ สี่ สองเป็น แปด ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นี่คือหลักการหาปริมาตรของของแข็งที่เป็นรูปทรงเรขาคณิตนั่นเองค่ะ นักเรียนพอทำได้ไหมคะ ถ้าเป็นครู ครูเอาสามตัวเลขนี้มาคูณกันเลยค่ะ นี่เห็นไหม ครูก็เอาตัวเลขเนี่ยมาคูณกันเลย มันก็จะได้ปริมาตร นี่คือลักษณะการหาแบบง่ายๆนะคะ ปริมาตร ถ้านักเรียนจำได้ เชื่อไหมว่านักเรียนสามารถไปต่อยอดถึงชั้นป หก ได้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อมาค่ะ การหาปริมาตรในกรณีวัตถุไม่เป็นรูปทรงเรขาคณิตนะ มันไม่ได้เป็นเหลี่ยม มันไม่ได้เป็นก้อนกลม มันไม่ได้เป็นวงรี ดังนั้นนะคะ การหามันหาค่าของปริมาตรมันจะหาไม่ได้ ดังนั้นนะคะ เขาเลยใช้หลักการของอะร์คิมิดิสนะคะ ที่บอกว่าให้นำวัตถุชนิดนั้นไปแทนที่ น้ำในถ้วยยูเรกา แล้วตวงหาปริมาณของน้ำที่ล้นออกมา ซึ่งจะมีค่าเท่ากับปริมาตรของวัตถุนั้นนะคะ ซึ่งเป็นไปตามหลักของอะร์คิมิดิสนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือลักษณะอ่าสมมติหนูเอาก้อนก้อนหนึ่งซึ่งมีรูปทรงไม่ใช่เรขาคณิตเลย ลงไปในน้ำจากนั้นนะ หนูจุ่มลงไปน้ำก็จะล้นออกมา จากนั้นทำไงต่อนะคะ นักเรียนเอาน้ำที่ได้นะคะ ไปตวงใน กระบอกตวงอย่างเช่นที่ครูให้นักเรียนดูนะคะ จากนั้นนักเรียนสามารถอ่านค่าที่ได้นะคะ นี่ อันนี้คือ แปดสิบ ใช่ไหมคะ แปดสิบ บวกอีก ห้า ก็จะได้ แปดสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นี่คือหลักการง่ายๆนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ นะ อ่าทีนี้สำหรับงานที่ สิบหก นะก็จะเป็นสมบัติของของแข็งนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนทำทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละข้อครูก็จะมีคะแนนให้นะคะ ซึ่งคะแนนนี้มี สิบ คะแนนให้นะคะ ซึ่งข้อแรก สอง คะแนน ข้อที่ สอง นะคะ สอง คะแนน ข้อที่สองเป็น สี่ คะแนนนะคะ ส่วนข้อที่สามเป็น สอง คะแนน และข้อที่สี่ก็ สอง คะแนน รวมกันทั้งหมดได้ สิบ คะแนนนะคะ ขีดเส้นใต้อะไรให้เรียบร้อยแล้วค่อยนะคะ เขียนชื่อชั้นและเลขที่ส่งมาที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ทีนี้ฝากไว้ให้นักเรียนนะคะ นักเรียนต้องดูวิดีโอให้ครบถ้วน ไม่งั้นนักเรียนก็จะทำไม่เป็นเนาะ ยังไงคาบนี้ครูวิมีความรู้ให้นักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ